สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับให้กับรีโมทนะครับตัวนี้นะครับของ Mazda 2 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ปี 2012 นะครับ Mazda2 elegance นะครับ อันนี้หมดแล้วนะครับ มันแบตมันเหลือน้อยนะครับไม่ถึงกับหมดนะครับ แต่ว่ามัน ต้องย้ำๆนะครับต้องพยายามกดย้ำๆ ไม่ได้ นะครับ ต้องกดย้ำๆเนื่องจากแบตมันค่อนข้างอ่อนละนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการเปลี่ยนไปดูกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่กันเลยดีกว่านะครับ นี่ก็คือตัวรีโมทนะครับ อันนี้ก็อุปกรณ์ในการแงะนะครับ จริงๆแล้วถ้ามีหัวเล็กกว่านี้ก็หามาได้นะครับเผอิญตอนนี้ที่ร้านมีตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ตัวถ่านนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากแอป Shopee นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นของแท้หรือเปล่านะครับ เป็นถ่านนะครับ ถ่านที่ใช้จะเป็นรุ่น cr1620 นะครับ อันนี้ก็ไปซื้อใน Shopee มาแล้วก็ค้นหาร้านนะครับ ที่เจอร้านก็คือมีถูกกว่านี้ก็มีแพงกว่านี้ก็มีนะครับ แต่เท่าที่อ่านรีวิวร้านนี้ก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะครับ รีวิวตอนที่ผมซื้อมันจะมี 560 กว่ารีวิวนะครับ แล้วก็มีรีวิวเป็นลบอยู่ 2 รีวิวที่บอกว่าปลอมมี 1 รีวิวนะครับ แต่ก็ไม่ได้ให้เหตุผลว่าปลอมเพราะอะไรนะครับอันนี้แกะมาละนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมก็จะลงลิงก์ ร้านที่ทำการสั่งซื้อให้นะครับ อันนี้สั่งซื้อมาในราคา 129 บาทนะครับ มีค่าส่งอยู่ 37 บาท ส่วนค่าส่งนะผมใช้ ส่วนลดส่งฟรีนะครับ 30 บาท ไปนะครับ ก็จะเหลือ 7 บาท ก็รวมๆแล้วก็ราคา 136 บาทนะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนที่ ร้านรับเปลี่ยนนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 100 ถึง 150 นะครับ อันนี้ก็ซื้อมาเองนะครับ เขาบอกว่าของแท้ 100% นะครับ เขาเขียนว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือ สภาพถ่าน บางคนที่ให้รีวิว ตัว 5 ดาวเขาบอกว่าเป็นของแท้นะครับ เขาวัดจากตัว วัตมิเตอร์นะครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าดูยังไงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นภาษาไทยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาอะไรนะครับ แต่พอจะเดาๆได้ว่า เดือนที่ผลิตนะครับ ก็คือเดือน 6 นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดือน 6 ปี 2022 นะครับ น่าจะหมดอายุประมาณเดือน 6 ปี 2027 นะครับ ก็อายุการ ของแบตก็ 5 ปีด้วยกันนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นของแท้หรือเปล่านะครับโอเค ผลิตที่ Made in Indonesia นะครับโอเค เราลองแกะมาใช้ 1 อันนะครับ ก็คือก็ถือว่าคุ้มนะครับ ก็คือถ้าเราไปเปลี่ยนร้านก็ ก้อนหนึ่งก็100ถึง150นะครับ ตอนนี้ซื้อมาเปลี่ยนเองในราคา 1 แผงนะครับ136 บาทรวมส่งนะครับ ลองเปลี่ยนดูเลยแล้วกันนะครับมาแกะ นะครับเป็น CR นะครับ เขียนไว้นะครับว่า CR1620 นะครับ เอาวางไว้ตรงนี้นะครับ มาถึงตัวรีโมทนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับก็คือ กดตัวกุญแจออกก่อนนะครับ แล้วเราจะงัดตรง ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ ตรงมุมตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ กดลงโอเค แล้วก็ดึงออกมาแค่นั้นนะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่เองจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ส่วนด้านล่างนะครับ วิธีการเปิดก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็ มันจะมีตัวงัดตรงนี้อยู่นะครับ ใช้ตัวนี้งัดขึ้นไปนะครับ ออกแล้ว นะครับแผงวงจรก็จะอยู่ส่วนบนแบบนี้นะครับ ส่วนแบตก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ งัดขึ้นมาเลยนะครับ โอเค อันนี้ของเก่านะครับ แล้วเราก็เอาของใหม่ใส่ลงไปนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ทำการปิดนะครับ แค่กดลงไปเฉยๆนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะสนิทแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็แค่เอา ตัวนี้นะครับ ใส่ลงไปแค่นั้น นะครับด้านนี้คนละด้านนะครับ โอเค เท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ส่วนถ้าใครสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้นะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของแท้หรือว่าของปลอมนะครับ ก็อาจจะลองหาดูร้านอื่นๆนะครับ ก็มีทั้งขายเม็ดเดียวนะครับ หรือว่ามียี่ห้ออื่นนะครับ แต่ที่ผมซื้อก็คือตัวนี้นะครับ ได้ตัวนี้มา คำอธิบายนะครับ น่าจะเป็นภาษาอินโดแหละนะครับ เพราะเขียนว่า made in Indonesia นะครับ โอเค ตอนนี้ครับ เดี๋ยวลองไปลองกัน ครับ เดี๋ยวเรามาลองนะครับ หลังการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ดูว่าเป็นยังไงนะครับ กดแล้ว โอเคนะครับ ไม่ต้องกดย้ำๆแล้วนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ ถึงระยะยาวว่าสามารถใช้ได้เท่าไหร่นะครับ อย่างตอนนี้ผมเริ่มเปลี่ยนนะครับ วันนี้วันที่ 13 นะครับ ธันวาคม 2565 นะครับ ดูว่าจะใกล้จะหมดอีกครั้งหนึ่งในส่วนของ วันไหนนะครับ และใช้ได้นานเท่าไหร่นะครับ แล้วจะมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ 136 บาทได้ 5 ก้อนนะครับสำหรับใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ใต้คลิปให้นะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ